ค่ะมื้อนี้สิพามาขายขวด มีคนสงสัยว่าขายขวดเฮ็ดแนวใด นี่ค่ะ มันออกมา เครื่องมันขัดข้อง พอแป๊บ มันกินขวดเฮาเข้าไปมันก็ได้เงินนี่ค่ะจำนวนเงินมันออกมา เดี๋ยวมาเบิ่งว่าหมดถุงนี่สิได้จักบาท ค่ะ เสร็จเรียบร้อยได้ร้อยแปดสิบสองโครเนอร์นะคะ แล้วก็กดตรงปุ่มนี้ แล้วก็เอาไปแลกตั้ง เอามีบิลอันหนึ่งก่อน บิลแรกได้สองโครน ทั้งหมดรวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย รวมกันได้ร้อยแปดสิบสี่โครนนะ คิดเป็นเงินไทยก็สี่ร้อยกว่าบาทนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปแลก เอามาแลก ตอนนี้ก็เอาขวดที่ขายได้มาแลกเอาเงินนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดูว่าเราจะได้กี่บาท นี่ค่ะ นี่คือวิธีการขายขวดของประเทศนอร์เวย์นะคะ Tusen takk แล้วก็มีเหรียญอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ในตัก Vi snakker Katti ha det bra Ha det เรียบร้อยค่ะ ที่ขายขวดได้เงิน